กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุบองสุบอนแม่น้องแก้มบุ๋มตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังเด้พี่น้องตอนนี้กำลังเลือกเสื้อผ้าพี่น้องจ๋าเลือกตัวได้ห้ามสินุ่งเนาะตัวได้ห้ามสินุ่งเฮาก็สิเลือกไว้นั่นนี่นะป้าลุงร้อยตัวนี้มันน้อยกว่าแม่ได้ร้อยนี่ร้อยอุ้ยงามเลยอยากได้เลยตัวนี้
แม่ก็ได้อยู่นะ
อืมพี่น้องหักบ่ฮู้ว่าแปลว่ามันบ่ยืดเนาะพี่น้องเนาะแม่อยากได้เด้อร้อย
อืม มีแต่ต้นงามสบายดีป่ะลุง
ตอนนี้กำลังเลือกมันจะเอาเป็นของตัวเองก่อนแล้วก็ตัวได้ห้าวันหาแบ่งแบ่งข้าเจ้านำพี่น้องข้าเจ้าผู้บ่มีแด่เนาะกี้กี้ซอยแม่กี้จ๋าฮีดให้แม่ดูกี้
ป้า งามเลยแม่
กี้ฮีดเด้อได้บ่
อืมงาม
ฮีดได้อยู่บ่ได้นุ่งส่งข้าสามอ้าอ้า
ได้
ได้อยู่บ่ได้เหลือใจป่ะลูกเอ้ยบ่ได้อีกแล้ว
ป้าหาดปะลุงหีบ่ได้
โอ้ยกี่หนุ่มมึงดูรอยไปแก่ใส่กันยาออกรุ่นนะ
เออเป็น
ไปไปไป มาซอยเมเน่มาซอยเมเน่อ้าสิตายแล้วป่ะลุงก็อยากได้
ป้า
นุ่งบ่ลงกับเสือเจ้าสิขาดกี่เอ้ยไปไปลองไปลูกไปไปลองไปป่ะลุงเบิ่งไปงามเดี๋ยวแท้ไปว่าแม่สิหีดนะไปแกะออกเสือนะงามงามเลยกี่สู้กับนุ่งแบบนี้นะกว่ากี่เอ้ยงามดินุ่งไปใช้กับนุ่งเลยกว่าอยู่เพื่อนอยู่ซ่านนี่น่ะงามงามเลยลอยเอ้ยเอ้าซบลงนี่น่ะเสือตัวนี้น่ะงามลูกก็เรือใจลูกบ่อยากนุ่งหายพี่น้องเอ้ยเอ้าเดมือลงนี่นุ่งนั่นนี่มันจะงามนะค่ะซบลงพีเออพอดีกับนางกิกกี้พี่น้องอ่ะยืนยืนมันเออปานนี่แม่ไปกุมใส่เนาะมันกับหัวอ่ะยืนดูอ่ะนี่เฮ้ยคือเด็กกี้เออเออนุ่งร้อยๆค่ะเด้เออหันน่ะอืมยืนยืนยืนก่อนอืมยืนดูคือบอกอืมมาละกิกกี้หนุ่มคือคือปลาลุงเลยอืมโอเคแล้วร้อยเลือกเอาเลยอีนางงามเนาะนี่ตัวนี้กะคือสิเป็นของแม่เลยแหละปลาลุงนี่อืมตอนนี้กำลังเลือกขมุกขโมยปลาลุงเลยตัวใดสิเป็นของเฮาเองเฮาก็แยกไว้เนาะสาวร้อยตัวนี้ได้ร้อยโอ้ยอยากลองได้ร้อยแต่ละตัว
ป้า นี่แม่ มีบักติ่งกันนะ
คืออยู่บ้านเลยร้อย อ้า คือบ่พี่น้องแม่น้องแก้มบุ๋มลอง อืม สีชมพูหวานแหววเด้อจ้าปลาลุง คืออยู่ลอย เอาสีหนงเองพี่น้องตัวนี้ ว้ายสะบัดเปื่อยแบบนี้กี้ <laughs> พับพับพับนงคือกระดอกนี่ นี่มีอีกตัวหนึ่งพี่น้องจ๋านี่แม่น้องแกบุ๋มคันในหนงตัวได้เราไม่ได้อยากแก้เด้อเพราะว่าร้อยคือแน่นอนเลยแม่หนงตัวนี้เนาะ
ไม่ใช่
พี่น้องจ๋าคือ อืมพี่น้อง มีแต่ตัวงามๆแม่น้องแกบุ๋มก็สิได้ลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อืม
ตัวนี้
ตัวนี้ได้ดอยเบิ่งสิลองตัวนี้ก่อน
แม่ตัวนี้
ลองเบิ่งขู่โตนั่นแหละเฮาดงคือเฮาก็เอาเลยปลาลุงเลย
ปลาลุง
นี่สิพับไว้ สิหนุ่ม อยู่เรือนอยู่ซ่านไปหันไปนี่เนาะ
นี่ตัวนี้ลองดูแม่
ตัวนี้บอก มันเซอร์ผู้เฒ่าหรือเซอร์ผู้นุ่มนี่นะ หืมอีกี้ <laughs> ฮะ สีนี่ก็คืออีแล้วบอกกี้ ฮะ คือครูโตแท้นี่นะฮึ ตกลงสิเป็นน้องแม่น้องแกบุ้มเบิดครูโตแล้วป่าลุงคืออยู่เลย
คือคือ
อื
สุดยอดเลย
ม พี่น้องจ๋า
ตัวนี้ได้แม่
ยังบ่ได้ไปดำนาใส่ป้าสนีซ้ำมือนี่ยังเลือกเสื้อผ้ากับลูกกระทุก อืมจะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่ผากเสือผากแพรมาให้ ญาติมันพ่อใหญ่จอยญาติแม่ใหญ่จื้น ขอบพระคุณอย่างสูงสูงสุดเด้อ ตอนนี้กำลังเลือกเนาะ สินุ่งเบิ่งครูโตหั่นแหละ
ตัวนี้ได้จ้ะ
โว้ส่งแม่ได้ร้อยตัวนี้ แม่ยังบ่มีได้สีนี่ อ้าวสิคืออีกแล้วบอกกี้ หึ
คืออีกเลยแม่คืออีกแล้ว
คือขู่โตมันก็สิเป็นของ ของเฮาเบิดขู่โตหั่นตินี่ อืม อืม กี้อย่าบังลูกยังแหวนก่อน อืมแต่ตัวคือคือปลาลุงเลยเก็บไว้ก่อน สินุ่งลองเบิ่ง
อาส่งบัดนี้แม่
ส่งบอง นี่คือส่งจ้าปลาลุง กี่ผุ่นบ่ล่ะ คือโตดำเต็งมา ส่งแม่น้องแก้มบุ๋มกะ ได้อยู่สองโตเนาะ สีเขียว แล้วมีสิบขางปลาลุง มีเป็นสีเขียวดอก ก็ขอบใจหลายๆเด้อ ไปสองโต สองโตหรือสามโตแหละปลาลุง นี่คือส่งปลาลุง นี่แม่น้องแก้มบุ๋มก็ได้อีกแล้วสีครีมนะคะยังบ่เคยมีได้สีนี่นะ
แม่
อืม
เอ่อตรงใหญ่ลองด้วยแม่
นี่ บ่ได้ดอก ตัวนี้นะบ่ได้ มันใหญ่ไป
โอ้โหตัวนี้ได้แม่
อันนี้สีนงไว้ดงนอน ตัวนี้ก็คือกันเลยกี่เอ
อู้สูงยีนคือมางามที่แม่ของเฮาบ่อยากอันนี้
สองยีน ของแม่นี่แหละลูก
ปลา
ส่งยีนเขาก็ได้ปะลุงเลยแต่ว่ายังไม่ได้ลองเลยส่งยีนนะโอ้โหว่าสินุ่ง
เบิ่งเบิ่งเฮาสิลอง
ได้หรือบ่เนาะมีแต่ตัว งามๆเสื้อนี่ก็โอเคเลยปะลุง นี่คันมีส่งข้าวสารใส่ส่งข้าวสารเพียงนี่ ฮ่า แม่น้องแก้มบุ๋ม นุ่งสะบัดสำ
มาลุง
มันสีเปื้อนของแม่ แม่น้องแก้มบุ๋มได้หลายโตเด้อปลาลุงเด้อ
ปลาถูกปลาลุง
นี่สิลองตัวนี้ก่อนโอ้ย
โห
หลายโตเถอะเด้
ไปแกะก่อนบัดนี้
สิลองสีนี่จ้าสีนี่ก็สวยมากจ้านี่ ต้องหนุ่งเสือกะเมื่อกี้ป้าเสือกะไม่หนุ่งกว่า ไป เสือมากระแหล่งนะร้อย อ้าวคืออีกแล้วบ่ปลาลุ่มสีนี่ก็ได้
<laughs> ไม่แต่คือกับคือ
สิเป็นของเฮาเบิดนี่แหละมาลองฮีดทั้งร้านมึงดูร้อย
นี่เอา
ป้ามีแต่ตัวงามๆเด้อปลาลุง ฮะ
แล้วมันคือหินอยากแท้
สีนี่ก็คืออีกแล้วป้าลุง อืม อ้าวฮีดฮีดฮีดนี่แม่พอดีเลย มันบริขับเป็นอย่างพอดี จะโตงามๆ เออฮีลง แม่สิลองเผื่อหลายโตเด้
อ้าว แกะออกมา ว่าส่งนะแม่งามงาม
ส่งก็ยังบ่ได้ลองสิลอง
มาลองลอง ไปลองแล้วก็มาใหม่
แต่ตัวงามๆหมักสุดใจเลย นี่ เสือนี่ได้แดงนางหนุ่มพอดีได้ร้อย อืมกี่หนุ่มลงวาดกี่ เออลองไปลองไปไปลองเบิ่ง ไปไปไป อืมส่งหาสิลองส่งมาด้วยปะลุง ส่งนี่คือสิพอดีกันเนาะ นี่ ส่งผู้หญิงนี่แหละเนาะ พอดีกับแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง ได้สามตัวแล้วจ้า ส่งก็ได้สามแล้วปะลุง เออเอามาพี่ลูกเออคือคืออีกกี่หนุ่มซีนี่นะภาพลงในคอมันนะ ภาพลง คอมันนั่น คอเสือนั่น มาพี่บัดนี้ อืมคือคือกี่หนุ่มเอารถ อืม ไปหนุ่มลงวัด สีนี่ปลาลุงจ้าสีนี่
อิ
นักแกบุมกับหมักสี
แค่บ่ได้บัดนี้
เอ้า ตายเลยเนาะ
แค่
จะไปเห็นนมพ่องทั้งหนุ่มเด้อ ไปแก้ไปแก้ นี่เอ้าไม่ต้องแกบุมสิได้อีกแล้วบ่นี่ หืม แต่ตรงงามๆปลาลุงจ๋า
ตัวนี้ได้ใช่ไหม
เพราะว่าแม่น้องแกบุมเนี่ยอยากเบิ่งลายมือแหละเนาะแต่ว่าบ่มีเวลาปลาลุง
อืมตัวนี้
เมื่อดำนาเอาโตเก่าและโตอีหลาภาพภาพโตได้พอดีหลากับภาพ มาดำนาซอย น้องนัด แม่ใหญ่จื้อ หมวดมันเป็นอันนี้บอก
งามบ่
แต่ว่าใส่เสื้อแล้วมันสิบ่โซ่ไปบอกใส่เสื้อกล้ามเนาะเสื้อสับ สีนี่ก็งามปะลุง งาม งามทุกสีเลยเดี๋ยวจะเอาหมดทุกตัวเลย
พอดีเลย ตัวเก่าเลย
อย่าพับอย่าพับอย่าเด็ดแม่เสร็จเอง ตัวนี้คือสิพอดีค่ะเนาะ
นี่ตัวนี้เด้
อันนี้เป็นตะโป่ง คือสิพอดีแม่น้องแกบมนี่แหละปลาลุงตะโป่ง
มาไปลองไหมมาไปลองก่อน
<laughs> ลูกกันเนาะ ตัวใดก็มีแต่สีรอง นี่เสื้อแขนยาวคือสิพอดีกิกกี้เนาะปลาลุง เสื้อแขนยาว พอดีลูกกิกกี้ อันนี้คือสี พอดีพอน้องแก้มบุ๋มเนาะตัวนี้
ว้า
คือสิพอดีพอน้องแก้มบุ๋มปะลุง
เริ่ม เริ่มด้วยแม่
สิเก็บไว้ให้เพิ่น
นี่ โอ้
ตัวนี้ได้ลอย
พอดีเจ้าลองเลยเลย
อ้าว ว่าเอาอีติ
ห้าหนึ่ง
อืม
ตัวนี้ได้สะพอดีเจ้าเลยเลยแม่
อืม
อืม พอดี
อืม ตัวนี้คือสิพอดีแม่เนาะ
ป้าตุ๊
สุด พอดีแหละเลย
พอดีไปเลย
พับน้ำในที่พับซอย
เอาครับ เป็นตาโป่ง
สีลายปะลง หนุ่มเวลาหนุ่มมันก็สบายเนาะ หนุ่มนอนก็ได้
อืม
นี่คือสีพอดีพอน้องแก้มบุ๋ม อืมแขน นี่ สีนี่กับหวานแหววปะลุงนี่ หวานแหววงาม
วันแล้วงาม
เด้อปะลุงไอ้คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปสบายดี
สบายดีป่ะลุง
เมื่อนี้สุเพิ่นคือสิคล้องน้ำไผ่น้ำหน้าเลยเลยปะลุงเอ้ย <laughs> ข้าแต่เลือกเสือ